สวัสดีนะครับผม โอ้ยโอ้ย ตามมาดูล้อนะ ล้อสีเขียวนะครับล้อล้อทรงนกอะที่เมื่อวาน ไปซื้อกันเนาะที่สุทนนะครับ แล้วก็จะมาลองขับดูว่าเขาท่าหรือเปล่ารถตามหารถก่อน ว้า สิ่งไปเลยเอา มอไซค์พี่เอเลยเนี่ย <laughs> อยู่ไหนอะรถ จะบอกนะว่าย่ำแค่นี้อะ กากมาก <laughs> สงสัยจะย่ำอีกนะเพราะว่ามันยังไม่แหลกเลย อ่า โอ้โห ผมเข้ามาผิดซอย ไอ้ไอ้ อ้าวเป็นไรเนาะเนี่ย ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยพอยังเนี่ย
เอาเลยจะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
ยำหมักเฉย
อ๋ออย่าหมักเป็นไงวิ่งดีปะ
ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
หนัก
หนักเครื่องเหรอ
เออ
ต้องต้องใส่สิบหกใบอ่ะ สิบ
ไปไม่ไหว
สิบห้าดีไหม
อ่าไม่ดีอ่ะ มันต้องเลขคู่อ่ะ
โอ้ ทำไมได้ขี้แล้วมันเหม็นใช่ไหม <laughs> ลองขับดูหน่อย
ลองก็ต้องให้เสร็จนะ
ได้ได้ได้
เสร็จยังรถอ่ะ
ฮะ
เสร็จยังรถอ่ะ
รถอะไรอ่ะ
แคมซิ่งอ่ะ
ไกลแล้ววันนี้แหละ
ได้มาลองไหมน่ะ
ว่าจะเอามาลองอยู่ในวันนี้เนี่ย
เอามาสิ
อืมลองวิ่งแข่งกันเลย นี่นะครับสีเหลือง ใหม่เหลือเกิน อ่าสิบสี่ใบนะครับวงสามสิบใบห้าใบเว้าเนาะ เห็นช่างเอกบอกว่ามันหนักไปนะครับ พิสันคอเลยฮะ แล้วพิสันลองขับดูก่อน แล้วมือหมุนทำไมเอาไว้ตรงนี้อ่ะ
ข้างหน้ามันล็อกไปอยู่
อ๋อ
หาย
เฮ้ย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  ใส่เกียร์ถอยขับย่ำได้ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ทำแคมมาก็ติดยาก
โอ้ สตาร์สองทีเกือบปากแตก โอ้โห ทำไมติดยากขนาดนี้เนี่ย เลอะไหมเนี่ย โอ้ เกียร์หนึ่งนะครับ โอ้วิ่งดีอยู่นะเนี่ย เกียร์หนึ่งนะเนี่ย แล้วลองเกียร์สองนะครับ โอ้ ลองเลี้ยวดูก่อน พอได้อยู่นะ ไม่หนักนะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ พี่สันลองวิ่งดูเฉยนะไม่ได้ย่ำนะครับ แต่ว่ายังยังหนักอยู่นะครับ ต้องใส่สักสิบห้าใบหรือว่าสิบหกใบดีกว่านะครับ แต่อาจารย์เลี้ยวก็ยังหนักหน่อย โอ้วิ่งดีเหมือนกันนะเนี่ย ว้า ว้า อ้าว อ้าว โอ้ ลั่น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  เลี้ยวหนักนะครับ ควันไหลครับควันไหล มันหนักหน่อยนะครับมันไม่ลอยตัว อ่า โอเค ลองให้ดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่สันจะมาบอกเดี๋ยวจอด พอ โอ้เปียกหมดเลยเนี่ย หนัก หนัก มันไม่ลอยตัวเลยอ่ะ ปกติแล้ว ถ้าเกิดว่าเร่งเร่งรอบสูงขนาดนี้ควันจะหายเนาะ ว่าไง เอาไปเปลี่ยนขาย
ไม่ใช่ของผมอ่ะ
<laughs> ของพี่เก่งเขานะครับอันนี้
ยืมเขามาลอง
<laughs> เออยืมเขามาลองนะครับก็ดูเป็นแนวทางเผื่อว่าใครจะเอาก็ เอาสักแต่ละสิบหกใบเนาะ
ไป
อืมอันนี้มัน มันไม่ลอยอ่ะแต่ว่ามันอาจจะเกาะดีอยู่แต่มันหนักรถนะครับ ผู้เฒ่าอ่ะ
ต่อสิบสองใบ
ของผู้เฒ่าสิบสองใบนะครับอันนี้ อันนี้มันลอยไหมพี่เจ๊กเนี่ย
สามสิบสองสิบสาม
เหรอ แล้วบางโคนเนี่ยทรงอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้หลังอูดอูดอินเดีย
<laughs> แล้วเขาซื้อใหม่ก็ไม่ยอมไปซื้อเขา
เนี่ยเดี๋ยวเขา
ไม่มีตังค์นี่
ไม่มีตังค์พูดมาได้ทำงานทุกวัน
ทำตรงไหนแล้วน่ะ
<laughs> หมดแล้วแหละบางโคนอันนี้ก็
ใช้ดีบางคนอ่ะ
อืมใช้ดี มันต้องเอาอันใหญ่อย่างนั้นเนาะมันจะ
ไม่ค่อยเลอะดูถังถังยังเหลืองอยู่เลย
เออ เออถังยังเหลืองเลยไม่ค่อยเลอะ
ย่ำยังติดพื้นเลย
เออ
ไม่เลอะดี
อืม แต่ว่ามันหมดแล้วนะบางคน อ่ะโอเคนะผมก็วิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับงั้นก็ฝากกด
แค่รอบเดียวเนี่ยนะ
ติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ